เพียงคำถาม สาม คำถาม ก็จะเปลี่ยนให้เป้าหมายคุณยิ่งใหญ่ได้ และเป็น สาม คำถามที่มีความหมายมากๆครับ การตั้งเป้าหมายมี สาม ระดับครับ โจทย์ข้อที่ หนึ่ง คือโจทย์ที่ถามว่าตั้งเป้าหมายทำได้แน่นอน จะเป็นยอดเท่าไหร่ครับ สมมุติว่าผมมียอดขายเดือนหนึ่งผมขายทุกเดือนเดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนแน่ๆละยอดขายเดือนละแสนนะครับ ผมตั้งเป้าหมาย หนึ่งแสน บาท ผมทำได้อยู่แล้ว เพราะผมเคยทำได้อยู่แล้ว ผมก็ตั้ง หนึ่งแสน บาท นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่งถูกไหมครับ เรามาดูนะครับว่าโจทย์ข้อที่สองจะทำให้เป้าหมายนั้นเพิ่มขึ้นได้ยังไง เป้าหมายข้อที่สองเราเรียกว่าเป้าหมายที่สุดเอื้อม สุดเอื้อมคือเขย่งเบ่งอีกนิดนึง ท่านก็จะตั้งเป้าหมายที่เป็นตัวเลข แน่นอนครับ ตัวเลขต้องมากกว่า หนึ่งแสน บาทอยู่แล้ว พอผมตั้งสุดเอื้อม ผมก็จะตั้งตัวเลขเป็นแสนห้า เห็นไหมครับว่าตัวเลขผมเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสน เป็นแสนห้า เพียงแค่เปลี่ยนโจทย์ว่าเป้าหมายทำได้แน่นอนกับเป้าหมายที่สุดเอื้อมมันก็จะเพิ่มขึ้น เป้าหมายข้อที่สามเราเรียกว่าเป้าหมายคิดใหญ่มาก คิดใหญ่มากครับ ถ้าผมคิดเป็นตัวเลขผมก็จะเพิ่มตัวเลขละ คิดใหญ่มากหมายถึงอะไร คิดใหญ่มากหมายถึงว่าในชีวิตนี้จากนี้ไปผมจะไม่คิดใหญ่กว่านี้แล้ว ผมเคยทำได้หนึ่งแสนชัวร์ๆสุดเอื้อมก็คือแสนห้าถ้าคิดใหญ่มากผมก็ต้องตั้งเป้าหมาย ห้าแสน บาทครับ เป้าหมายสามข้อนี้ตัวเลขแตกต่างกัน เพราะโจทย์ที่เราให้นั้นแตกต่างกัน โจทย์ข้อที่หนึ่งคือ ทำได้แน่นอน ผมตั้ง หนึ่งแสน บาท พอสุดเอื้อมผมตั้งแสนห้าพอบอกว่าคิดใหญ่มากผมตั้ง ห้าแสน บาทเลยครับตามโจทย์ที่เราให้กับตัวเองคำถามถามต่อว่าข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามเกิดขึ้นจริงหรือยังครับยังถูกไหมครับในเมื่อทั้งสามข้อยังไม่เกิดขึ้นทำไมเราตั้งเป้าหมายไม่ตั้งข้อสามนะครับไหนๆจะตั้งแล้วก็ตั้งแบบคิดใหญ่มากไปเลยแต่ก็จะมีคนคิดอีกครับว่าเฮ้ยมันคงทำไม่ได้หรอกมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกมันเยอะเกินไปแต่อย่าลืมนะครับว่าทั้งหนึ่งและสองและสามก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยสุดท้ายแล้วสมมติตั้งข้อสาม ห้าแสน บาททำไม่ได้จริงๆได้ สามแสน บาทได้ สี่แสน บาทก็ไม่มีใครว่าเลยครับแต่ท่านสามารถยกระดับความคิดยกระดับเป้าหมายยกระดับการกระทำให้มากกว่าเดิมได้แน่นอนครับพอหลายคนตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็บอกว่าทำไม่ได้หรอกเพราะเอาความคิดในอดีตมาคิดในอดีตไม่เคยทำได้อนาคตคงทำไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับคนที่เป็นแชมป์วันนี้ในอดีตก็ไม่เคยเป็นแชมป์มาก่อนนะครับวันนี้ท่านสามารถเป็นแชมป์ได้ท่านสามารถสำเร็จได้ไม่สำคัญว่าในอดีตจะเคยล้มเหลวแต่วันนี้ท่านต้องคิดวันนี้ว่าท่านสำเร็จได้และตั้งเป้าหมายใหญ่ได้ลองดูสิครับเป้าหมายสามข้อ ทั้งสามข้อมีความหมายแต่คิดทั้งทีคิดข้อที่สามคิดใหญ่มากนะครับลองดูครับ